สวัสดีค่ะ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาจะพาทุกท่านมาดูวิธีการถอดยางเรเดียลออกจากกระทะล้อนะคะ แบบชัดๆง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะพี่น้องเด้อ อันดับแรกนะคะ หลังจากที่เขาถอดล้อมาแล้ว แล้วยางมันหลุดขอบแล้วนะคะ เราไม่ต้องสับยางใดๆทั้งสิ้น แต่บางเส้นต้องสับยางนะคะ ช่างเขาก็จะฉีดน้ำนะคะ น้ำผงซักฟอกนะคะ หรือว่าน้ำน้ำยาล้างจานก็ได้ให้มันลื่นนะพี่น้อง หลังจากนี้จะเป็นเด็กฝึกงานของเรานะคะ นี่คือของจริงนะคะ แบบมือใหม่นะคะ มือใหม่ สอนมือใหม่ทำงานจริงๆ เสียบเหล็กงัดยางลงไปนะคะ หันปลายใหญ่ๆลงนะคะ งัดขึ้นทีนี้จะได้ไหมไม่รู้นะคะ มาดูกัน เอาลุ้นไปด้วยกันกับเจ๊ตุ๊กตานะคะ นี่ ขึ้นไหม ขึ้นไหม ขึ้นมาแล้ว แต่ยางมันขอบแข็งนะคะ ช่างเขาฉีดน้ำ พรมน้ำนะคะ พรมน้ำเยอะๆ ไม่ออกนะคะ แข็งมากพี่น้องเอ๋ย ยางมันหลุดขอบมาตั้งนานแล้วนะคะ นี่ หลังจากนี้ถ้ามันแข็งมากๆ มันงัดไม่ออกเลยพี่น้องให้ใช้เหล็กงัดยางตัวใหญ่ๆนะคะ เสียบลงไปแล้วงัดขึ้น เสียบแล้วงัดขึ้นแบบนี้นะคะ เห็นไหม มันงัดขึ้นแล้วฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้หน้างานจริงเลยนะคะนี่ หลังจากนี้ก็ยกฝั่งโน้นขึ้นนะคะ ฝั่งตรงข้ามขึ้นให้มันเหลือช่องว่างข้างล่าง แล้วทีนี้ช่างเขาก็จะให้เด็กฝึกงานของเรางัดอีกเช่นเคยนะคะ จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ นี่ มาฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกท่าน กระโดด กระโดดใส่ยังไม่ได้เลยนะคะ กระโดดเลย อีก2รอบ 3รอบได้ไหม ไม่ได้นะจ๊ะ ยังไงก็ไม่ได้พี่น้องเอ๋ย แสดงว่าแรงไม่พอนะคะ คงจะไม่พ้นเจ๊ตุ๊กตาเองนะคะ มา เจ๊ตุ๊กตาจะทำให้ดูนะคะ ทีนี้นะ เด็กทำไม่ได้นะคะ นี่ หลังจากนี้เราจะมาทำการงัดนะคะ งัดดูนะว่าจะแข็งแค่ไหนนะคะ ไม่ได้ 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 ถีบเข้าไปนะคะ เพราะว่ามันจะหลุดนะพี่น้อง ทำไมถึงต้องถีบ แล้ววิถีมันแคบด้วยนะคะ ร่มช่างอยู่ใกล้ๆนะ มันไปไม่ได้ ไปต่อไม่ได้ งัดฝั่งซ้ายแล้วก็งัดฝั่งขวานะคะ ออกไปเรื่อยๆ นี่เห็นไหมคะ เห็นปลายเหล็กงัดยางไหม มันก็ต้องสอดออกไปแบบนี้นะคะ ท้ายนี้ใครมีข้อสงสัยหรือว่าคำถามอะไร ก็คอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปของเจ๊ตุ๊กตาได้นะคะ แล้วเจ๊ตุ๊กตาจะมาตอบคำถามเป็นคลิปวิดีโอให้นะจ๊ะ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย